สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงานครูไอทีนะครับ วันนี้เรามาเรียนรู้คำสั่งในภาษา Python กันนะครับคำสั่งวันนี้ก็คือคำสั่ง while นะครับ รูปแบบก็คือ while ตามด้วยเงื่อนไขแล้วก็ปิดท้ายด้วย colon นะครับเราถึงจะมาใช้ชุดคำสั่งอื่นๆต่อนะครับ ซึ่งคำสั่ง while นะครับคือคำสั่งที่ให้โปรแกรมทำงานวนซ้ำชุดคำสั่งเดิมๆไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่รู้ว่าจุดสิ้นสุดของมันอยู่ตรงไหนนะครับ จนกว่าจะครบตามเงื่อนไข เดี๋ยวเรามาลองเขียนโปรแกรมกันเลยครับ ตัวอย่างของการใช้คำสั่ง while ในการเขียนโปรแกรมในวันนี้นะครับ ผมจะให้ลองเขียนโปรแกรมนับเลขอย่างง่ายดูนะครับ ก่อนอื่นเลยผมสร้างตัวแปรขึ้นมาก่อนครับ ผมเอาตัวแปร i แล้วกันนะครับ i เท่ากับ int input นะครับ ให้ใส่ตัวเลขนะครับ โปรดกรอกตัวเลข เอาวงเล็บไม่เกินดีกว่า ไม่เกิน ยี่สิบ เยอะกว่านี้เดี๋ยวเครื่องค้างนะครับ อ่ะโอเค อ้าวลืมไอ้นี้ อ่ะตอนนี้เราเขียนโปรแกรมรับค่าขึ้นมาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะใช้เริ่มใช้คำสั่ง while นะครับผม w h i l e while นะครับแล้วตามด้วยเงื่อนไข เงื่อนไขที่นี้เอาตัวแปร i นะครับ ตัวแปร i เนี่ยผมให้น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ตัวแปร i นะครับ ผมให้น้อยกว่าหรือกับ ยี่สิบ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้เนี่ย ผมเกรงว่าเครื่องของผมจะค้างนะครับ แล้วปิดท้ายด้วย colon เสร็จแล้วเราใช้คำสั่ง print ครับ เพื่อแสดงผลออกมา print ในที่นี้ผมให้ print i แล้วก็ตามด้วยจบนะครับ อ่า ก็เท่ากับตัวแปรด้านบนนะครับ จบ แล้วให้มันแสดงผลคอมมากั้นดีกว่านะครับ จะได้เห็นตัวเลขชัดเจนครับ ตามด้วย i เท่ากับ i บวกหนึ่งโอเค โปรแกรมนี้นะครับ พอเราใส่ตัวเลขเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย ตัวเลขนั้นจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนกว่าจะครบ ยี่สิบ พอครบ ยี่สิบ แล้วโปรแกรมจะหยุดทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองรันโปรแกรมกันดูนะครับ อ่าโปรดกรอกตัวเลขผมใส่ไป ห้า แล้วกดปุ่ม enter เห็นไหมครับว่าเมื่อเราใส่เลข ห้า ไปแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะนับเริ่มตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง ยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวผมลองรันดูใหม่ ผมใส่ไปสักหนึ่งนะครับ มันก็จะรันตั้งแต่เลข หนึ่ง ถึงเลข ยี่สิบ นี่แหละครับ นี่เป็นตัวอย่างการใช้คำสั่ง while ที่มีการวนซ้ำคำสั่งเดิมๆไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบตามเงื่อนไขนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ